โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมก็ Red Light ใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเซตนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะ นี่เลยนะครับกิจกรรมเข้ามาจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกของชุดนี้นะ Red Light สองพันยี่สิบสาม นะครับทุกคนนะระยะเวลาสิบหกวันเลยนะครับเขาก็บอกว่าชุดเนี้ยมาแค่ปีละครั้งนะครับทุกคนนะ แล้วก็จะมี Red Light เก่ามาด้วยนะครับแต่ Red Light เก่าเก่าผมมีแล้วนะครับนี่ คือเซตนี้แล้วก็จะมีตัวผู้หญิงเข้ามาด้วยนะครับ แต่ผมจะไม่ได้มาสุ่มให้ดูนะครับผมจะมาแต่งตัวให้ดูนะครับ ว่าเขาให้ส่งมาให้ผมรีวิวแล้วแต่ผมยัง <laughs> ไม่มีเวลาได้มารีวิวจริงๆก็ต้องขออภัยอีกทีนะครับทุกคนผมแบบ ไม่มีเวลามาจริงอ่ะคนดูผมติดดัน สี่ วี สี่ แบบ งานนะครับผมใครสนใจก็ทักเพจไปได้นะผมรับดันอยู่นะ โอเควันนี้ผมจะมาแต่งให้ดูนะครับแล้วแบบไม่ตัดเลยนะผมจะใส่แบบใส่ให้ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนโอเคมาดูกันเฉพาะ Red Light ตัวใหม่เลยนะครับผมไม่เอาตัวเก่าเลยนะผมจะแนะนำเฉพาะชุดนี้เลย มาเดี๋ยวผมหากางเกงใส่ให้ดู ขั้นแรกรองเท้าเปล่าตึงๆเปลี่ยนหัว หมวก F ไป หน้ากากประมาณนี้นะครับ นี่ใส่กับหมวก F อะไรหน้ากากก็ประมาณนี้นะครับเออหน้ากากก็พอได้นะ เดี๋ยวดูหน้ากากเต็มๆกัน หน้ากากก็เดี๋ยวผมให้เทียบกับหน้ากากของตัวปกติดูครับ อืมผมว่าก็ไม่ได้แย่อืมก็ก็เท่อยู่นะผมว่ามันปิดค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ เสื้อก็ ผมว่าเสื้อมันเดี๋ยวผมลองใส่กับหลายๆตัวให้ดูก่อน นี่นะกางเกงตัวนี้นะ ปีกนกแดง ใส่กับ Red Light เก่า ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเสื้อแจกฟรีไงไม่รู้ว่าสีมันตัดกันผมสำหรับผมผมไม่ชอบอะ ใช่สำหรับผมนะ ใครชอบก็ไม่ว่ากันนะครับคนดูเพราะคนละสไตล์กัน เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะ ลองใส่กับหลายๆกางเกงให้ดูนะครับเผื่อใครที่ตัดสินใจอยู่แล้วก็ยังไม่ตัดสินใจซื้อนะครับ นะ มาเดี๋ยวผมลองใส่กางเกงแล้วก็เปลี่ยนเสื้อให้ดูนะครับ กางเกงแล้วก็เปลี่ยนเสื้อให้ดูเดี๋ยวใส่กางเกงสำหรับผม ผมไม่ชอบเลย เสื้อผมไม่ชอบเลย เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อดีกว่าเอ้ยใส่กางเกงของชุดมัน สำหรับผมผมไม่ชอบเลยนะคนดูผมก็เลยไม่สุ่มนะครับมา เดี๋ยวลองใส่กับเสื้อ กล้ามทอง ลองใส่กับหลายๆชุดให้ดูนะครับ ทุกคนก็พิจารณาเอาเลยนะ <laughs> สำหรับผมผมไม่ชอบนะครับผมก็เลยไม่ได้สุ่มเอา สไตล์ใครสไตล์มันนะทุกคนผมไม่ชอบทุกคนก็สามารถยังสุ่มได้อยู่นะ เป็นไงบ้างผมพยายามใส่กับเสื้อที่คน คนเขาฮิตให้ดู อาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนหน้ากากกับหัวให้ดูนะ หน้ากากว่าเข้ากับหัวอะไรบ้าง ผมว่าเสื้อก็มีประมาณนี้แหละนะครับทุกคนมา ผมจะลอง เดี๋ยวเราใส่ชุดปกติเลย แล้วเราก็เปลี่ยนหัวนะครับว่าหน้ากากมันจะเข้ากับหัวอะไรบ้างนะครับทุกคน นี่หมวก F ไปเนาะหัวฟ้า หัวขาว หัวนี้หัวนี้ หัวนี้ หัวนี้หัว ก็หัวอะไรว่าฮิตๆอีก ผมไม่ชอบอะผมไม่ชอบทั้งชุดเลยเอาจริงคนดู สำหรับผมอะผมไม่ชอบนะครับผมก็เลยไม่ได้เอานะ ใครชอบก็ไม่ว่ากัน นี่นี่นี่ผมก็หาหัวใส่ให้ ที่ ที่คนใส่เยอะอะหัวอะไรที่คนใส่เยอะ โอเคโดยรวมคลิปนี้ก็น่าจะมาสั้นๆแค่นี้เลยนะครับผม โดยรวมผมว่าสำหรับผมอะผมไม่ชอบใส่ชุดไหนก็ผมไม่ชอบเลยอะผมแบบ ผมไม่ชอบอะเอาง่ายๆนะครับผมใครที่ชอบก็สามารถมาสุ่มได้นะครับ Red Light สองพันยี่สิบสามนะครับแล้วก็มีชุดเดิมให้ใส่มีชุดเดิมให้ด้วยนะครับทุกคนนะ โอเคคลิปนี้อาจจะไม่ได้สุ่มให้ดูก็ต้องขออภัยคนที่คิดว่าผมจะสุ่มด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคิดว่าผมจะสุ่มนะครับก็ไม่ได้สุ่มนะครับทุกคนคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ลองใส่กับหลายๆชุดให้ดูแล้วก็รู้สึกว่า ยากเหมือนกันนะครับผมโอเคคลิปนี้เท่านี้นะครับผมไปแล้วบ๊ายบายนะครับ